เราจะสังเกตได้ยังไงว่าเราเนี่ยอายุน้อยๆแล้วเรามีความเสี่ยงที่จะมีอาการคล้ายๆกับคนอายุเยอะที่เขาประจำเดือนหมดไปแล้ว
แต่ละคน อันนี้ต้องดูก่อนว่ามีปัจจัยโรคมีอะไรที่เกี่ยวข้องไหมอย่างเช่นมีปัญหาเรื่องของรังไข่ไหมมดลูกมีปัญหาไหมอันนี้นะครับอันนี้ต้องปรึกษาแพทย์เฉพาะทางดูนะครับผมแต่ทีนี้บางคนโดนตัดรังไข่ออกไปออกไปข้างนึงทำให้ไข่น้อยลงหรือว่าโดนผ่าออกไปทั้งมดลูกเลยนะครับอันนี้ก็จะมีอาการวัยทองตามมาได้ชัดเจนมากๆเลยถึงแม้จะอายุยังไม่ถึงก็ตามเนี่ยแต่ว่าพอโดนตัดออกไปเนี่ยเพราะว่ารังไข่มันมีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนทั้งโปรเจสเตอโรนเนี่ยสร้างมาจากตรงนี้พอโดนตัดออกไปเนี่ยก็จะเข้าสู่ภาวะวัยทองได้มากกว่าคนอื่นทั่วไป
ค่ะ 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 ก็คือผู้หญิงที่บางคนจะมีแนวโน้มที่ประจำเดือนมาไม่ปกติด้วยใช่ไหมคะ ก็คือเป็นคนที่แบบประจำเดือนมาน้อยเกินไป
ใช่
หรือว่าประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติเนี่ย อันนี้ก็คือมีความเสี่ยงที่จะมีภาวะนอนไม่หลับร้อนวูบวาบหรือไร้อารมณ์มีปัสสาวะแสบขัดผิวแห้งง่ายผมร่วงง่าย อันนี้ถ้าเริ่มมีเป็นคนที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติก็มีความเสี่ยงที่จะมีอาการแบบนี้เร็วก็คือเหมือนเขาเรียกภาวะวัยทองก่อนวัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมคือผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยจะมีไข่หรือว่าจำนวนไข่เนี่ยมาตั้งแต่เกิดเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ
บางคนเนี่ยอย่างที่บอกทำบุญไปดีมีไข่อ่ยู่ในรังไข่อยู่มากไข่ค่อยๆตกค่อยๆใช้ไปแต่ละเดือนเนี่ยถ้ามีไข่อยู่เยอะเพราะฉะนั้นก็จะมีประจำเดือนได้นานกว่าคนทั่วๆไปไข่ค่อยๆตกมาทีละเดือนก็จะมีภาวะวัยทองที่ชะลอออกไปแต่บางคนเนี่ยมีไข่ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ยน้อยกว่าคนทั่วไปเพราะฉะนั้นมีประจำเดือนทุกๆเดือนเนี่ยใช้ไข่ไปทุกๆเดือนเนี่ยจะหมดได้เร็วกว่าคนอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นอาการวัยทองของคนกลุ่มเนี่ยก็จะมาเร็วกว่าอาการวัยทองของคนทั่วๆไปโดยเฉลี่ย
ใช ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางเคสผมก็เจอเหมือนกันประมาณสักสามสิบปลายๆสามสิบกลางๆเริ่มมีอาการเหล่านี้แล้วบางเดือนมีประจำเดือนบางเดือนไม่มีประจำเดือนมามาไม่ปกติก็เริ่มมีปัญหาแล้ว
ค่ะ ค่ะ